วันนี้วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เปิดว่าเลย
ฮะก๊อฟคนสมัครอุดรธานี
ครับ วันนี้นะครับเรามาถ่ายทำนะครับกับคุณตุ้ยนุ้ยนะครับเรานัดคุณตุ้ยนุ้ยมาทำรีวิวบ้านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาไอ้ใหญ่นะครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมการอยู่นะครับได้ถ่ายไปเบื้องต้นแล้วนะครับ
คุณ คุณตุ้ยนุ้ยนี่ก็คือตุ้ยนุ้ย channel
ใช่ครับเขาอยู่เพจตุ้ยนุ้ย
จะเป็นยูทูบเบอร์สาย
สาย
อสังหาริมทรัพย์
ใช่ครับเป็นแบบคล้ายรีวิวบ้านนี่แหละครับ เราได้จ้างมารีวิวบ้านที่สวยมากครับ อันนี้สร้างเสร็จไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วแหละครับประมาณนี้แต่ว่าลูกค้าก็ยังไม่ค่อยยังไม่
บ้านหลังนี้เนี่ยราคาก่อสร้างอยู่ที่สองล้านหนึ่งใช่ไหม
ยังไม่ค่อยเข้าอยู่ ใช่
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยล่ะ
ที่สวยนี่
ร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตร ใช่ไหม
ใช่ครับผม นี่เราเตรียมการต้องรอถ่ายแล้วครับตอนนี้ คุณตุ้ยนุ้ยอยู่นู่นเนี่ยอ่าเขากำลังถ่าย อินเสิร์ตนอกบ้านนะครับ
บ้านหลังนี้นะครับมีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็หนึ่งโรงรถ
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตามไปข้างในอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับคุณตุ้ยนุ้ยกำลังเก็บภาพอยู่นะครับ กำลังเก็บภาพกำลังทำ insert อยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเบื้องต้นเลยครับตรงนี้
เฮียเฟิร์สทำหนึ่งเฮียเฟิร์ส
เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนก่อนคุณตุ้ยนุ้ย นี่ครับบ้าน บ้านนี้จะเป็นทรงแบบ เป็นทรงปั้นหยาครับแต่ว่าลูกค้าใช้โทนสีเป็นทรงแบบว่า อ่าทรงมินิมอลนะจะออกจากโทนครีมขาว ครีมขาวประมาณนี้น้ำตาลครีมขาวประมาณนี้ครับแต่งเป็นโทนมินิมอลนะครับดูข้างหน้าครับข้างหน้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ด้านหน้าจะมีระเบียง หน้าบ้านค่อนข้างกว้างครับระเบียง ระเบียงแล้วก็เดินเข้าไปข้างในครับ ตัวพื้นบ้านลูกค้าจะเลือกเป็นโทนแบบไม้นะครับให้ออกแนวมินิมอลนะครับเห็นไหมตัวเบื้อง ออกแนวมินิมอลอย่างนี้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ลูกค้าเลือกก็จะออกเป็นแนวแบบนี้หมดนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมที่ไหนก่อนอ่ะห้องโถงก่อนแล้วกันห้องโถงนี้มีขนาดเป็นแบบคล้ายๆตัว L นะ ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำข้างนอกสองตัวสองสองห้องน้ำนะห้องน้ำหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับแล้วห้องน้ำอีกฝั่งนึงห้องน้ำสวยมากนะครับที่นี่ ผมไม่ดูห้องน้ำนี้เป็นไง ห้องน้ำครับทีมงานของเราก็ได้ทำการ ตีหลุมอะไรอย่างนี้แล้วก็ซ่อนไฟซ่อนไฟข้างล่างนะ ให้มันดูแบบมี layer นิดหนึ่งครับอ่าเห็นไหม ห้องน้ำมี rain shower มีอะไรให้ครับตรงนี้ ห้องโถงก็จะค่อนข้างกว้างครับอยู่อาศัยได้หลายคนนะครับตรงนี้ นี่ครับ ห้องโถงก็ลักษณะแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวดูภายนอกก่อนแล้วเข้าไปดูห้องนอนเนาะข้างนอกก็จะเป็นลูกค้าตรงนี้จะเป็นทำโซนกินข้าวนะครับตอนแรกนะลูกค้าจะทำแค่ตรงนี้ครับแต่ว่าพี่เฟิร์สบอกว่าพี่เฟิร์สออกแบบให้บอกว่าเออพี่ตรงนี้ยื่นออกไปไหมมันจะได้มีครัวแล้วก็มีที่นั่งกินข้าวด้วยอันนี้พี่เฟิร์สเสนอลูกค้าไปนะครับ ก็คือเราก็ได้ต่อเติมมาตรงนี้อีกทีหนึ่งไม่ได้ต่อเติมหรอก อ่าเพิ่มมาจากส่วนที่ลูกค้าต้องการอีกทีหนึ่งครับ เป็นอยู่ในตัวบ้านครับ แล้วก็ต่อไปออกไปจากห้องทานรับประทานอาหารนะครับจะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะก็ประมาณนี้ครับลูกค้าก็เลือกโทนเดิมนะห้องครัวไม่ว่าจะเป็นสีประตูนะแล้วก็ สีพวกนี้ต่างๆครับพวกเคาน์เตอร์นะครับจะเป็นโทนเดียวกันหมดเลยเห็นไหม จะเป็นโทนเดียวกับสีพื้นกับสีบ้านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นมูลี่นะฮะ มูลี่ลูกค้าก็จะเลือกให้มันเข้ากับโทนบ้านนะ การเลือกสีก็สำคัญนะครับการเลือกเฟอร์นิเจอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อนะครับ ตรงนี้ข้างหลังบ้านก็ไม่มีนะครับแต่ว่าที่ห้องที่ของลูกค้าค่อนข้างกว้างนะครับแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดก็สร้างได้นะครับอันนี้ลูกค้ามันมีพื้นที่เหลือเยอะก็เลยทำเป็นสวนเป็นอะไรไปได้ครับแต่ว่าถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเราก็สร้างแค่ตัวบ้านก็พออยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปข้างในต่อนะครับ แวะแวะนิดนึงแวะหลังบ้านตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับลูกค้าปูกระเบื้องฮะ โทนด้านนอกก็กระเบื้องเป็นสีเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านเป็นอะไรครับสีเดียวกันหมด โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะครับต่อไปนะ ไปเป็นการที่ห้องนอนแรกนะบ้านนี้จะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ มีทั้งหมดสามห้องนอนห้องนอนแรกก็จะนี่ครับ ห้องนอนแรกห้องนอนก็สวยมากนะครับอ่าเห็นไหมเห็นเฟอร์นิเจอร์ไหมครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าอะไรเป็นจะเป็นโทนเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีบ้านมีอะไรถ้าเราเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันสีแบบโทนเดียวกันมันก็จะออกมาแบบกลมกลืนแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านครับ ห้องนอน สวยงามครับน่านอนมากครับมันจะเย็นตาครับเรามองสีนี้จะเย็นตาผมก็ชอบสีนี้ครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นห้องนอนที่สองครับเดี๋ยวผมพาไปห้องนอนที่สองแล้วกันครับ ห้องนอนที่สองก็ถัดมาจากฝั่งนี้นะนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้จะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะฝั่งนี้ห้องนอนที่หนึ่งจะฝั่งนู้น นะอันนี้จะแยกห้องนอนสองอันแล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำหนึ่งที่ตรงนี้นะครับ บ้านนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ตัวห้องห้องนอนจะไม่มีห้องน้ำนะครับ อันนี้ลูกค้าให้เป็นห้องสำหรับเด็กครับห้องลูกนะครับ อ่าก็จะตกแต่งแบบมี ผ้าปูที่นอนอาจจะเป็นแบบว่าลายการ์ตูนลายนิดหน่อยแต่เฟอร์นิเจอร์ก็คล้ายกันคล้ายๆกับห้องหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นห้องของลูกชายครับ ก็จะประมาณนี้ครับมีเฟอร์นิเจอร์สีสันสวยงามครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่สามกันนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำก่อนก็ได้ห้องน้ำไม่ใกล้เรา ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆห้องเมื่อกี้ครับอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับตรงนี้จะเป็นซ่อนไฟเห็นไหมครับซ่อนไฟข้างนอก สองฝั่งมีกระจกกันแบบน้ำแยกแห้งแยกเปียกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปห้องที่สามกันนะครับ ห้องนอนที่สาม แต่ทุกห้องหอมทุกห้องเลยครับของลูกค้านะ ห้องที่สามก็จะตกเป็นสีขาวเฟอร์นิเจอร์จะเป็นสีขาวนะครับตกแต่งแล้วก็ จะออกโทนประมาณนี้ก็กลมกลืนกันนะครับ ไม่เป็นภาพวาดนะครับ ลงตัวลูกค้าถือว่าเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้โอเคมากๆเลยนะครับ ห้องนอนที่สามก็ลักษณะประมาณนี้ครับเดี๋ยว ครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือเดี๋ยว พี่เอจะถ่ายให้ดูนอกตัวบ้านนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะตัวบ้านทั้งหมดองค์ประกอบด้วยรวมโดยรวมนะครับบ้านนี้ประกอบไปด้วยนะครับสามห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนนะครับ แล้วก็ สอง ห้องน้ำนะครับ สอง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ครับ ห้องโถงเป็นตัว L แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ แล้วก็มีโรงจอดรถด้วยครับ โรงจอดรถจะเป็นส่วนต่อเติมที่ลูกค้าต่อเติมเพิ่มต่อเติมเพิ่มนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวที่เหลือจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ความสวยงามของบ้านจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุดรธานี
ใช่ครับ
นะครับผมอีกนำเสนออีกหลังหนึ่งนะครับผมในขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องโถงรับแขกแล้วก็โซนหน้าระเบียงนะครับก็จะเป็นอ่าสแตนเลสแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อ
สแตนเลสเลย
ครับสวยงามตามสไตล์นะครับผมเป็นบ้านทรงบ้านหวานเป็นงานของแบบเปิด เดินขึ้นมานะครับผมด้านบนก็จะเป็นในส่วนของโซนระเบียงนะครับ
ใช่
มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผมปูกระเบื้องตกแต่งด้วยไม้ฝาเชื้อรา
มีราว
ทาด้วยสี
ใช่
นะครับ ตัวบ้านยกสูง เจ็ดสิบเซนติเมตร นะครับ สไตล์การตกแต่งนี่ จะเป็นโทนแบบออกมินิมอลหน่อยๆ
ใช่
นะครับเรียบๆแล้วก็โซนนี้ครับมาเบิ่งระเบียงครับพี่น้อง
มินิมอล
อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ
สามเลยตามสีสี
อยู่ในงบไปแล้ว
งบแล้วหลังนี้
ครับไม่ได้การ
ก็มี ฝ้าลายเลย
ครับการตกแต่งลวดลายนะครับกรีดร่องทุกอย่างเนียนเลยนะครับ สวยงาม โซนด้านไอ้ฝั่งโซนด้านบนห้องจะเป็นข้ามเป็น ตกแต่งดีนะ อันนี้คือในส่วนของโซนระเบียงนะครับ ประตูนะครับผมเป็นลายลูกฟักนะ
ใช่ครับลายลูกฟักติดลายเป็นอลูมิเนียมติดลายลูกฟักครับ
ครับ
แล้วก็มีมือจับ
มีมือจับอย่างดีแข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะครับ ทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ
ครับตอนนี้นะครับเขาก็กำลังถ่ายทำกันด้านภายในห้องครัวนะครับอ่าคุณตุ้ยนุ้ยนะครับก็จะมีเพจมีเพจ Facebook นะครับชื่อว่าเพจตุ้ยนุ้ย channel นะครับ
สวยงามแน่นอน ผลงานของ
เพจตุ้ยนุ้ย channel นี้มีคนติดตามเยอะมากนะครับแต่ละคลิปของเขานะครับมีคนแบบดูแบบโอ้ยอดวิวยอด
สอบถามนะครับผมสามารถปรึกษานะครับก็
ยอดวิวคลิปเนี่ยทั้ง YouTube ทั้งอะไรโอ้เยอะมากเป็นหลักแสนหลักล้านเลยครับช่องดู
สามารถสอบถามได้นะครับ มีงบเท่านี้
ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านล้วนๆนะครับเป็นการรีวิวบ้านสวยๆแบบ
สามารถประมาณนะครับที่งบประมาณ ทำได้ทุกแบบนะครับเพราะ
พี่เฟิร์สก็เคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
มามีสไตล์ที่ต้องการ
สองหลังนะครับอันนี้เป็นหลังที่สามที่ทำการรีวิวนะ
นะครับงบประมาณที่ต้องการอีหลีว่าแบบใด
อ่า ก็ถ่ายทำประมาณนี้แหละประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ
เฮ็ดแบบใด นอน ครับปรึกษาได้สามารถ
ก็เดี๋ยว on air วันไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับที่ช่องเพจคุณตุ้ยนุ้ย channel นะครับ
เฮ็ดแบบคร่าวๆให้เบิ่งว่าแบบนี้ครับผมประมาณราคานี้เด้อ ลูกค้ามักบ่บ่มักก็ปรับได้ ครับสามารถสอบถามได้ติดต่อหาเฮียเฟิร์สได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับ ผมว่ามีความประทับใจมากน้อยส่ำใดนะครับ หลังจากที่บ้านเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับ ครับ สามสองหนึ่ง สวัสดีครับผม
โอเด่นแต่ตรงนี้
เจ้าของบ้านนะครับ นี่จะมาสอบถามความประทับใจนะครับ หลังจากที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเอาความประทับใจเราก่อนครับว่าเขามีความประทับใจมากน้อยแค่ไหนผลงานของเฮียเฟิร์ส
ก็ ดีค่ะ ผู้รับเหมา ใจดี <laughs> จ้า
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ อ่า เฮ็ด ได้ตามที่เราต้องการทุกอย่างอะจ้ะ
ครับ
แบบว่าเราอยากได้แบบใดเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนให้ได้ตามที่เราต้องการจ้ะ
แล้วแต่ช่างมาครับ จัดให้ตามคำขอนะครับได้ติดตามผลงานเพิ่นมาโดนบ่ครับ
จ้ะ บ่โดนนะ เบิ่งจาก
เบิ่งแป๊บเดียวตัดสินใจเลย
แม่น
นะครับ
ก็เฮ็ดเลย
สามารถเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวตอนนี้ก๊อฟนะครับจะบินโดรนนะครับ จะเก็บภาพสวยๆของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมก๊อฟบินโดรนกันนะครับ
บินไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับบินแป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหม
มันไม่โดน
จัดเลยก๊อฟ
ครับผมคลิปนี้นะครับเราก็พามาชมนะครับคุณตุ้ยนุ้ยนะครับตอนนี้ก็ถ่ายอ่าเหลือ insert ภายในนิดหน่อยนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้สำหรับการนำเสนอของวันนี้นะครับก็พามาดูนี่แหละการถ่ายทำวิดีโอของคุณตุ้ยนุ้ยเราก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ของตัวเองด้วยเพราะเขามืออาชีพไงเราเป็นมือไม่อาชีพเราก็จะมาดูมาฟังเขาเผื่อวันหน้าเราเป็นมืออาชีพแบบเขามากนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเราถ่ายไปติดตามชมที่ห้องช่องคุณตุ้ยนุ้ยครับประมาณอีก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับเขาใช้เวลาตัดต่อคลิปอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ครับอ่าช่องเพจตุ้ยนุ้ย channel นะครับฝากบ้านของเฮียเฟิร์สหรือว่าฝากฝากเพจของเฮียเฟิร์สนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีไปด้วยครับทั้งสองเพจเลย คุณตุ้ยนุ้ย channel แล้วก็อ่าคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับถ้าไงนะครับลูกค้านะครับที่สนใจสร้างบ้านนะครับกับเฮียเฟิร์สนะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับที่เพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์เฮียเฟิร์สโดยตรงนะครับเบอร์ที่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด นะครับเป็นเบอร์ของเฮียเฟิร์สนะครับถ้าสนใจสร้างบ้านหรือว่าอ่ามาปรึกษาเรื่องการสร้างบ้านได้นะครับตรงนี้นะอ่าโอเคนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ลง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 